ไม่อ๋อสวัสกราบสวัสดีครับพบกับผมอีกในรายการชาญชัย Channel ดี ซี ที นะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนการโหลดเพลงแบบไม่ใช้โปรแกรมใน YouTube นะครับ ก็อย่างแรกเดี๋ยวไปนึงนะครับผมขออนุญาตไปนึงอ่ะ ถือว่าเราเข้ามาใน YouTube แล้วเราหาเพลงนะครับ ว่าเพลงไหนที่เราอยากเอา เดี๋ยวก็เอาเพลงแดนดีกว่า เออ สวัสดีมาคอม อ่าว่าผมอยากได้เพลงนี้ อ่ะ เอาอันไหนวะ อันนี้ด้วย อ่ะต่อไปก่อนใครมาเปิดฟัง เนี่ย คุณลบตัวนี้ออก เอ้ยไม่ต้องลบ เออถึงแล้ว ใส่ เอส เอส ลงไป Enter หน้าตาของโปรแกรมก็จะขึ้นมา เดี๋ยวรอ อ่ะ ก็มาแล้ว เน็ตผมช้า เป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวก็จะขึ้นหน้าเด้งมา นี่ไง แบบนี้ คุณจะเอาแบบเป็นวิดีโอหรือเอาแบบเพลง ถ้าคุณเอาคุณก็คลิกเป็นอย่างนี้ อ่ะ เอาแบบนี้ คลิกดาวน์โหลด อันนี้คลิกออก นี่ไง ก็จะมา เพลงของเรา สวัสดีมาคอม ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก วันนี้ อ่า มีสองวิธี อีกวิธีหนึ่ง เอ๊ะ ให้ลบตัวไหนออกวะ ช่างเถอะ ก็วันนี้ก็มาบอกง่ายๆ อยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดู ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมอะไรเลย นี่ ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมโหลดเพลงโหลดอะไร นี่ เอาเข้าให้ดู เฮีย โหลด เพลง นี่ ไม่ต้องไปโหลดเลย เอาเฮียไม่ช็อต เอาเมื่อกี้ขอโทษ ไม่ช็อต อ่ะ ไม่ต้องไปโหลด พวกนี้ไม่ต้องไปโหลด ผมบอกไว้เลย นี่ ใช้วิธีอย่างผมดีกว่า นี่ แบบนี้นี่ นี่หรือว่าคุณเข้า เอส เอ ตรง คุณเลือกเพลงนี้ เพลงอะไรเมื่อกี้ขอโทษ นี่คุณก็คลิกตรงเนี้ย ตรงข้างหน้าจุดใส่ เอส เอส ลงไป หรือคุณจะเอาแค่ลิงก์ นี่คลิกขวา เอา ยู เอส อาร์ มา แต่ว่าใครจะมาข้างบนก็ได้ ข้างบนง่ายกว่า ผมขอลดตัวนี้ก่อน นี่คุณคลิป A คลิป Z อันนี้ไม่เป็นไร คลิป A คลิป C อ่ะ คนตัวนี้ออก คลิป A ลบ คลิป V ให้มัน มันก็จะหาเพลงของเราเพลงอามีเหตุผล กูเป็นไรวะ อามีเหตุผล นี่ไง ก็จะขึ้นมา ตามนี้ โหลดก็ได้ ให้มา